เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู สิ่งต่างๆข้างในเรือไปสำรวจว่ามีอะไรบ้างจะไล่ไปทีละชั้นเลยเดี๋ยวหาดูก่อนว่าจะไปเริ่มจากชั้นไหน ปะปะปะ ก็เริ่มจากชั้นนี้เลยเป็นชั้นที่เราอยู่เนี่ยแหละชั้น6ก็จากแบบตรงลิฟต์ตรงบันได ก็คือมันจะเป็นเหมือน duty free เป็นร้านต่างๆหรอ เราก็เห็นครั้งแรกพร้อมทุกคนนี่แหละ จะเป็นแบบ ร้าน มีชั้นล่างด้วย แล้วก็เป็นชั้นบน แล้วก็มีขึ้นไปถึงข้างบนนู่น 6 7 8อ๋อมีจนถึงชั้น8น่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งอ๋อเราเห็น พวกแบบโซนออกกำลังกายแต่ว่าถ้าเอาให้โอเคต้องไปเริ่มทีละชั้นนะคะ ไปเริ่มชั้น5กันก่อน ตรงนี้เป็นชั้น5เขามี box office ไว้ทำอะไรอะ Waterfront อ๋อ Waterfront เคยได้ยินมันคือ Restaurant มันคือร้านอาหารที่แบบ book เป็น Waterfront ส่วนอันนี้ buy ticket here Black Show อันนี้น่าจะเป็นแบบ ticket สำหรับโชว์อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีทัวร์ แต่ว่าเราไม่ได้ไปไหนไกลอะทัวร์มันน่าจะหมายถึงเวลาที่แบบ ไปไกลๆแล้วลงเหมือน cruise ยุโรปอะไรเงี้ย ลงทีก็เป็นทัวร์ ส่วนอันนั้นคือ desk อะไรสักอย่าง Money Matter Check your statement อ๋อ เหมือนเติมเงินเงี้ยเหรอ ไหนลองสิ select เขาเรียกว่าทำยังไง ชึบ อ้าว room number account statement ตอนนี้ก็มีอยู่25ประมาณนี้ ก็คือเขาให้มาฟรีที่ให้มากับ เรือ อันนั้นน่าจะเป็นต่อแถวอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้อาจจะ book ticket หรืออะไร ประมาณนี้แหละมั้ง นี่คาเฟ่ คาเฟ่ของเรือ ดูเมนู และดูราคา หลังจากนี้เดาว่าเป็นโซนของที่พัก ถ้าออกมาของชั้น5ดูแล้วเป็นแบบที่พักยาวๆ เดี๋ยวไว้ถ้าเราไปเห็น deck ของเรือแล้วเราจะโชว์ให้ดู อ๋อ นี่คร่าวๆ จะหน้าตาประมาณนี้ 4 เป็น medical 5 ก็จะเป็นพวก room 6 room แล้วก็เนี่ย 7 8 มีอะไรมากมาย ที่มีเยอะๆ น่าจะเป็นชั้นบน ตรงนี้ห้องน้ำเหรอ น่ารักจังห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำหญิงกันดีกว่า ฮึบ ห้องน้ำหญิง Hi. อ๋อเป็นคล้ายๆกัน คือไอ้ห้องน้ำแบบเนี้ย เดี๋ยวกดให้ดูมันจะคล้ายๆเมื่อกี้ลองข้างบนมาแล้ว คือกดแล้วมันจะคล้ายๆของรถไฟ ปึ๊บ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ เรากลับมาชั้น 6 ใหม่ Hi. What this one for?
No, they're not Filipino.
Oh, no, nothing.
No, they're not Filipino or no?
No, not yet.
No Filipino. Booking for dinner?
For the dinner? No, no. Yeah, sorry.
No?
<laughs> Thank you.
If you want to try the all the restaurant that includes the cruise, this is the dinner reservation area where you can book for that so that you will gonna get a table once you came into the restaurant. So in all the restaurants, even the specialty or not or include to your cruise, okay, we require.
This เมื่อกี้นี้มีปล่อยไก่นิดหน่อยคิดว่าไอ้ตรง area เมื่อกี้คือเขาให้เราเขาถามว่าเรา book ไหมแล้วเป็นร้านอาหาร แต่สรุปแล้วคือไม่ใช่ มันคือแบบเขามี3ร้านอาหารให้เรา book ซึ่งมัน include อยู่ใน ที่ที่เราเขาเรียกอะไรอะมันรวมอยู่ในแพ็กเกจเราอยู่แล้วอะก็คือเราแค่เข้าไปแล้วก็ให้เขา book เวลาให้ ซึ่งเขามี3ร้านที่รวมอยู่แล้วเราก็ได้มา3ร้านเดี๋ยวไว้วันไหนๆเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละวันว่าแต่ละร้านเป็นยังไง เอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น7บ้าง เมื่อกี้ชั้น6เป็นแบบ book กำลังขึ้นมาเรื่อยๆจะไปชั้น7ดูซิชั้น7มีอะไร <laughs> จำไม่ได้หรอกนะว่ามันมีอะไรชั้นไหนบ้าง ค่อยๆมาเรื่อยๆ อ๋อ ตรงนี้เป็นส่วนของ Explorer Hotel อันนี้เขาเขียนว่า Ocean Bar ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นส่วนของบาร์ แล้วก็เป็นส่วนแบบนั่งส่วน hotel อะไรประมาณนี้ อันนี้คือส่วนด้านหลังของแต่ละชั้นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหน้าทีหลัง แล้วประตูนี้คืออะไรล่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ Explorer Hotel เราอยู่แถวๆนี้ อ๋อ ตรงนั้นเป็น The Mask Queen เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ดูก่อนว่า มันคืออะไร Master Point อ๋อ มันคือคาสิโน เดินวนสักรอบทันไหม ดูซิว่ามีอะไร เผื่อเราจะมาเล่นเกม อันนี้น่าจะไปข้างหน้าแล้วหรือเปล่า งงไปหมด ตื่นเต้นไปหมด <laughs> Studio Life อ๋อ คือ photo ที่เราถ่าย แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อ เดี๋ยวจะหลงซะก่อน จากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ ไปดูชั้น 8 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสำรวจข้างหน้าเรือทีหลังเนาะ วิลิฟต์ ชั้น 8 ก็คือคาสิโนเมื่อกี้แหละ ก็อยู่ตรงชั้น 8 แล้วก็จะเดินขึ้นจากชั้น 7 ข้างในนั้นก็ได้ แล้วก็เป็นพวกส่วนของรีสอร์ท อุ๊ย อาหารอิตาเลียนกลิ่นออกเลย หอมมาก รีสอร์ทดูหรูหราอยู่ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้น ไม่ใช่ฟิตเนสแหละ มันคือเกม มันคือที่เล่นเกม เอาล่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูข้างหน้าเรือกันต่อดีกว่า โอ้ มีเด็กเยอะแยะไปหมด ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแถวนี้ น่าจะเป็นทางโซนที่พัก เดานะว่าน่าจะเป็นโซนฝั่งข้างหน้าที่เป็นที่พัก อันนี้เป็นลิฟต์อีกตัว อีกหลายๆตัว จากตรงฝั่งตู้คาสิโนมาทางนี้ โอ้ย เป็นที่พักอีกแล้ว เป็นห้องของชั้น 8 ประตูอะไรไม่รู้ของชั้น 7 ฮึบ มันคือห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำอีกห้อง อ๋อ เป็นที่นั่งเหรอ ไม่รู้อะ กลัวจะกลัวดีไหม โชว์อะไร อ๋อ มีเวที น่าจะเป็นแบบโชว์อะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้วิวสวยมาก ฟ้าใส วิวฟรีแมนเทิล โอ้ เรามาชั้น 12 ตอนนี้ เมื่อกี้เป็นสปาเหมือนเขาจะหลอกขาย โอ้ไม่ใช่ เหมือนเขาถามว่าแบบจะให้โชว์ไหมเป็นสปา
Good day, everyone, and welcome aboard Pacific Explorer.
Welcome aboard.
We would like to advise all our guests before proceeding to your room and around the ship to immediately visit your muster station with your party and cruise cards.
Ooh, starting. อ่ะฮะ
Once done so, please watch the important safety essentials video in your room. Listen to the captain's announcement prior to sail away.
Photograph life.
Remember three simple steps. Visit your muster station with your cruise cards.
อ้า
Watch our important safety essentials video,
วนี่ ไงสระ ว่ายน้
and listen to all announcements made by the captain.
ำ อันนี้น่าจะเป็นพวกคาเฟ่และบาร์ของสระว่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่จะคึกคักมาก โซนสระว่ายน้ำ จะเป็นชั้น 12 14 15 ประมาณนี้ เราสามารถจะตากแดดหรือจะอยู่ในร่มก็ได้
There'll be some.
Riviera Pool สระไม่ใหญ่นะ เอาจริงๆก็สระเล็กๆ แต่เหมือนเป็นแบบจุดชิลๆรวมพลประมาณนี้ แล้วก็มีสกายบาร์อยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นบาร์ชั้นล่าง ดูคึกคักมาก คนเยอะมาก แล้วก็มีขายเบียร์ขายอะไร โอ้ จากุซซี่ <laughs> ไม่ใช่ สระว่ายน้ำจากตรงนี้ ตอนนี้เดินขึ้นมาอีก step หนึ่งเจอสระว่ายน้ำอีกสระ สระบนสระล่าง อันนั้นเด็กเล่นกัน แต่อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคน ชิลเนาะ ไปดูสไลเดอร์ดีกว่า วิวคร่าวๆ นี่จะเป็นส่วนสไลเดอร์ ก็ไม่รู้ส่วนของเด็กหรืออะไร เดี๋ยวดูว่าเราจะสามารถเล่นได้ไหม แต่ว่าไม่น่าจะลงแรงหรอก มันน่าจะไหลแบบเล่นๆ เหมือนมีกิมมิคอะไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เป็นส่วนข้างหลังของ จากที่เดินมาเมื่อกี้ เดินมาข้างหลัง อันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ยจุ่ม <laughs> อ๋อ เป็น Oasis Pool ก็คือเป็นสระน้ำทั้งหลาย แล้วก็มีบาร์อีกแล้ว Oasis Bar บาร์เยอะเนาะ ส่วนข้างล่างนั้นดูแล้วน่าจะเป็นฟิตเนสนะเห็นคนวิ่งกันอยู่ ไปดูฟิตเนสไหม นี่คือบรรยากาศของฟิตเนส โอ้ถ้าวิ่งไปเขามีทีวีให้ดูด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ขยันอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีเครื่องต่างๆ ข้างหลังก็เป็นจุดชมวิวเล็กๆ แบบมี area ให้นั่งชมวิวนิดหน่อย อันนี้เป็นส่วนลานกิจกรรมเดาว่าพวกแบบโยคะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ทางโซนนี้ ประมาณนี้สำหรับชั้นนี้ แต่ว่าเขาก็บอกว่า 18 only มาเรากลับมาทางเดินนี้กันต่อขึ้นไปดูว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้าง น่าจะเป็นที่สุดท้ายและชั้นสุดท้าย แล้วเดี๋ยวก็ น่าจะหมดสำหรับการสำรวจชั่วคราว อ๋อ เป็นที่เล่นน้ำนะ water slide มันเป็นเหมือนเป็นที่เล่นน้ำ แสดงว่าไอ้ที่ access Sky Bar จากข้างหน้าน่าจะอยู่อีกทางไม่ใช่ทางนี้ เราลืมพาทุกคนมาดูอย่างหนึ่ง จุดบุฟเฟ่สำหรับกินอาหารฟรีของพวกเรา ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งในชั้น 14 จะมีอาหารที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์มีสลัด แล้วก็มีพวกแบบโอ้ยหอมมากของต่างๆ ผลไม้ขนมปัง อาหาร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 ทั้งนั้นเลย ก็คล้ายๆแบบมีให้ตักฟรีเนาะอะไรต่างๆ นานา แล้วก็มีที่นั่งกิน เราก็อยากจะกินเลยนะ แต่ว่าโอ้น้ำไม่ฟรี แต่ว่าวันนี้เราค่อนข้าง โอ้ มีน้ำอันนี้ฟรี วันนี้เรา book ไอ้นี่แล้วไงที่มันเป็น restaurant ตอน 5:30เค้กเค้กคุสวยๆ ทั้งนั้นเลย ว้าว ขนมต่างๆ ว้าว มีมุมนี้ด้วย สงสัยจะทนไม่ไหวได้จัดของกินก่อนแล้วแน่ ๆ เลย อุ๊ปส์ ไก่ Fish and Chip อาจจะสั่งเนื้อก็ได้นะ เขาก็มีเนื้อให้เราสั่ง เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่นั่งกิน ก็จะมีแบบ ข้างๆ แล้วก็จะออกไปข้างล่าง ไอ้แบบที่มันเป็นด้านนอกนี้ก็ยังนั่งกินได้ ประมาณนี้ อันนี้คือบุฟเฟ่ต์ The Palm Tree อยู่ที่ชั้น 14 เอาล่ะทุกคนเราพาสำรวจจุดต่างๆของชั้นน่าจะเกือบครบแล้วแหละ ก็วนมาที่ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขอไปชิลไปแบบเดินเล่นไป enjoy สิ่งต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยทำคลิปเป็นแบบคลิปพาไปดูอะไรที่เราจอย แล้วก็จะแวะให้ดูด้วยนิดหน่อยเป็น day 1 day 2 day 3 อะไรประมาณนี้เนาะเป็นคลิปต่อไป ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย